วันนี้นะครับเราจะพาคุณผู้ชมไปชมนรกภูมิ
วันพุธที่ 5 พฤษภาคมนี้ ช่องส่องผีพบกับ
ตอนนี้เราอยู่ที่วัดไผ่โรงวัวครับคุณผู้ชม เรากำลังพาคุณผู้ชมชมเมืองเปรต ที่ข้อมูลลึกๆที่ผมหามาลึกๆน้อยคนที่จะรู้เขาบอกว่าที่เนี่ยเปรตมีชีวิตทุกตน
ส่องเมืองนรก วัดไผ่โรงวัว
ตอนนี้เขากำลังเล่นหนังให้เราดูนะคะ
ยังไงอะ
คือทุกคนกำลังทำหน้าที่ตามกิริยาที่เขาได้ถูกปั้นมอบหมายเอาไว้ว่า คนคนนี้ต้องทำท่านี้ คนคนนี้ต้องเป็นท่านี้แบบนี้อยู่อะค่ะ
ความทุกข์ทรมานจากบาปที่กระทำ
ลักษณะแบบนี้เนี่ยคือคนที่ผิดข้อผิดลูกผิดเมียถูกไหม
ใช่ค่ะ ผิดศีลข้อ3อย่างเงี้ยค่ะ
เอาจริงนะ
ทุกแบบ
เรนสมัยตอนที่เจ้าชู้เนี่ย พี่ไม่กลัวนะ
อืม
แล้วสุดท้ายก็ต้องเป็นแบบนี้จริงๆ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวพี่บ๊วยก็ต้องปีนเหมือนกัน
ทำไมอะเรน
ก็
เขาบอกหรือว่าเรนนี่คิด
เขาบอก ว่าพี่บ๊วยจะได้ขึ้นสวรรค์นะ แต่ก่อนขึ้นสวรรค์ก็ต้องมาตรงนี้ก่อน
ร่วมส่องนรกไปพร้อมกัน ใน ช่องส่องผี พุธนี้ 20:15 ทาง YouTube Channel พร้อมกันทั่วโลก
โอ้ยเจ็บไปทั้งร่างกายยังไงต้องทน ทำชั่วไว้กี่หนต้องโดนทำร้าย ปวดไปถึงหัวใจแทบเจียนตาย ทำดีไม่ได้ ก็ต้องลงนรกนะเธอ อืม